อ๋อหน่อไม้ยังนี่สลายใหญ่
หน่อไม้กินซุ่ม
มีกอเดียวนี่บ่
แม่น
อ๋อกอเดียวกับผู้สลายใหญ่หาถาสะดวงเนาะ
เด้อได้หลาย
ได้หลายเติบป้านี่ยังหน่อว่างใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้อง ปอกเมื่อเลยบอกเฮาหรือว่าเมื่อปอกอยู่เฮือน
ปอกมาเลย
ปอกเมื่อเลย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าฟังลาวฟังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่เฮือนของแม่สาวหล้าใหญ่เนาะมื้อนี้ก็พากันมาหาหน่อไม้เมื่อแกงเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะสาวดวงก็บ่เคยเข้ามาทางนี้จ้าเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยไปติดตามรับชมนำกันเลยเนาะโดย โดยเนาะตอนนี้เราก็มาทางหลังเฮือนแม่ของสาวหลายใหญ่เนาะมาหาหน่อไม้เมื่อแกงกินตอนเที่ยงเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ ผู้สาวหลายใหญ่เพิ่นก็หาถ่าสาวดวงเลยตอนนี้ สาวดวงก็มากับน้องอนนท์กับสาวหลายใหญ่เลยเนาะแต่ว่าสาวหลายใหญ่เพิ่นมาหาถ่า สบายดีสาวหลายใหญ่
สบายดี
เป็นปีสังเห็นสีตาอยู่นะ
มันจังมันเป็นอย่างตามันคันๆ
<laughs> ว้า หลายเด้ทำไมอันนี้ ว้าหน่อไม้ยังนี่สาวหลายใหญ่
หน่อไม้กินซุ่ม
มีกอเดียวนี่บ่
แม่น
ป้ากอเดียวกับผู้สลายใหญ่หาถาสะดวงเนาะ
เด้อได้หลาย
ได้หลายเติบป้านี่ยังหน่อว่างใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้อง ปอกเมื่อเลยบอกเฮาหรือว่าเมื่อปอกอยู่เฮือน
ปอกมาเลย
ปอกมาเลยเนาะ
เพราะว่าเอาเปลือกมันให้งัวกิน
อ่าอันนั้นครับ
แม่น
ว้าสะสะดวงสะออนเด้เนาะอยากได้เมื่อปลูกได้สะดวงกะ กลนเมื่อไห้ในเด้อไปแล้ว
เอา บ่ได้ก้นแล้วตัดเอาในมัน
ตัดเอากับมันก็เป็นบ่
เออแต่กี้ เอาอันนี้มันเนี่ย
ตามัน
อืมลำจนมัน
อืม
ตะกี้ก็ แม่เฒ่าน้องโตโน่ก็เอาแบบนี้แล้วมาปลูก
โดย
มันก็เป็นก้อนน้อย
แล้วโฮดบ่นี่
ๆแม่น
อืมแล้ว
ก้อนน้อยๆแล้วก็มันก็ ลามออกลามออกมันก็ใหญ่ขนาดนี้
โดยนะเบิ่งในพี่น้อง ยามนี่ก็ซ้ำสิกินเนาะหน่อไม้พอ
กินตลอดเลยปล่อยปล่อยแรงปล่อยพ้นเลย
พอดี พอดีและมื้อหน้าเฮาอยากแกงหน่อไม้ก็สลายง่ายมื้อหาหน่อไม้ปะว่าไม้แกงอุ้ยเห็นบอนเลยเนาะแล้วใส่ขี้งัวพร้อมเนาะพวแล้วคูนขึ้น
แล้วก็รดน้ำน้ำ
อันนี้ก็หน่อเนาะ อ่า พอเห็นจะแซ่ไว้ในแคมป์น้องในเฮือนจันทร์แม่นบ่
แม่นยังไม่ได้ปลูกเอาเมื่อเอาเมื่อแต่โดนแล้วยังไม่ได้ปลูก
อืม พอดีแหละปั้นข่อยเลยเนาะ
ไม่เท่านอกตัวนอกที่สิหายยังไม่ได้ปลูก
ข่อยก็อยากปลูก หาเมื่อแซ่นี่มันห่างมันออกแล้วบ่
เอาเสแบบเฮายังเฮาเฮายังพันปลูกมันเฮาก็ต้องเสมันตามแม่ก่อน
โดยอืมก็เดียวกับสามสิกิน
ปลูกทีละเราเราบอกว่าปลูกใช่ไหม
ปลูกให้มันวิตามันบ่รู้ว่าแนวใด
เห็นไหมบอกว่าให้มันทำเนี่ย พอดีให้มันออกนะทำน้อยๆอืม
อืม อืมให้มันออกทาง แต่บัดนี้หากมันได้สะมันบ่ยาวสินะ
ห้ามันกระปุงคือกันช่วงลุม
บ่เออมันมีตาลุ่มอีก
แม่น
อืม เอาประมาณสองขอสามขอเนาะสามขอไม้ อ้าว อันนู้น
มาอย่าไปปีนกว่า เออเออหมดกัดหมดกัดหมดกัด อันเนี้ย มาสินะมา
ปอกคายเนาะฮักเอาหมดนี่ละปอกคาย เป็นตาเนาะ
มา
ยังบักหลายๆนะนี่พี่น้องเอ้ย พอดี พอดีแกงกินตอนเที่ยงนั่นนี่
ไม่เท่าไม่เท่าลงก็ไม่ออกจากขาย
ขายบ่
เดี๋ยวละข้าวพันก็ได้
อืม
ก็ได้คำอันในบางจะทู่คน
ไม่เท่า โดยไม่เท่าน้องโตโน่นี่อยู่กับไพ่อยู่เฮือนนี่
มีมีอ้ายคนหนึ่งแล้วก็ลูกหลานสองสามคน
โดยสาวหลาใหญ่ก็ไปอยู่กับผัว
แล้วก็ แล้วก็มีลุงมาอยู่น้ำเอาลุงมาอยู่น้ำ
โดย เลี้ยงหลานบ่ล่ะ
เลี้ยงเรื่องหลานเลี้ยงเทิงลูก แล้วก็เลี้ยงเทิงอ้าย
ลูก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 เล่าวนี่อ้ายเจ้าบ่หรือว่าน้องเจ้า
แม่น อ้าย
อ้าย
แล้วก็อ้ายของแม่เฒ่าแม่เฒ่าอ้ายของแม่เฒ่าน้องโตโน่เอง
อืมมีอ้ายคนไม่เท่าน้องโตโน่แล้วเป็นยังอะนะ
พ่อเฒ่า ตะกี้แล้วก็อยู่บ้านเราบ้านนี้ ขาเราฮัก
ฮักมาหลายปีแล้วบ่
บ่ฮักก็ฮัก
ฮักก็ฮัก
ประมาณปีหนึ่งนี่แหละแหละบ่มีคนเบิ่งเพิ่น
โดยเลย
ผัวเพิ่นก็บ่มีลูก
โดยเลยมาอยู่กับแม่เจ้า
แล้วก็ อ่าแล้วก็น้องสาว แล้วก็แม่น้องโตโน่เออแม่เฒ่าน้องโตโน่เนี่ยเอามาอยู่นำ
โดยแม่เฒ่าน้องโตโนโตโน่เป็นคนเลี้ยงเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
นี่ยังก็กินน้ำกันเนาะ
บางทีก็ลูกได้ลูกก็มาปอน ลูกบ่ได้ก็บ่ได้กินแม่ก็ได้
อืม โดย หาเสากินขำคือกันเนาะ
แม่น
ยามได้แหละจังมาป้อนเพิ่นเนาะยามบ่ได้ก็คือว่าเนาะพี่น้อง
ได้ข้าวกับบางเทื่อก็เอามาส่งให้เพิ่น
เลย เราก็ปลูกหน่อไม้ขาย <laughs> บางทีเราก็ปอกหน่อไม้ขายเนาะได้เทื่อละสิบพันสามพันเนาะโดย
บ่ได้หมา
พอได้
บ่ได้หมา
พอได้หมากได้พูดเนาะเราเคี่ยวหมากบ่
แม่เฒ่าน้องโตโน่เกี่ยวมา
เลย <laughs> ปะเฮาก็ไปปอกเมื่อแกงเด้เที่ยงแล้วเนาะ ว่าสีมันฮักน้ำสาลาใหญ่แล้วผัดเก็บเอาเมดเลยเนาะ
ตะกี้ค่ะปลูกอันน่ะปลูกอันน้ำไม้เลี้ยงน้องตัวนี้
หน่อไม้ อืมหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ
น้ำไม้เลี้ยงน้องค่ะ เฮาบ่ได้หดเฮาบ่ได้คั่วมันก็เลย
แม่นถ้าเฮาโหดเฮาคั่วนี่ก็ได้กินคือกันได้หน่อไม้เลี้ยงน้อง
แม่น มันก็สิซ้ำกับตัวนั้น
แม่น
ว่าปลูกตัวนี้ก่อน
อืม
ปลูกตัวนี้ก่อนตัวนั้นตัวนั้นตำลังได้
โดย
ผัดตัวนั้นเฮาผัดได้กินเลยเลย
แม่นตัวนี้ใหญ่เด้ หายอดกับพ่อแกงเลยตัวนี้
แม่น
มันลำใหญ่เนาะ
แม่น
โดยตอนนี้ก็พากันปอกหน่อไม้อยู่เนาะกำลังพากันปอก แต่สิเมื่อแกงอยู่เตาถ่านพุ่นเลยเนาะ สู่ครับปานางปลาแต่งทานเนาะก็สิได้ยินเสียงเพิ่นตัดเล็กเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
น้อย
ว้าวดังๆเอา
แม่ตัวเนี้ยมาเฮ็ดหยัง
เอามาให้งัวมาให้งัวเฮ้ย ตัดออกเบิดอันสีเกิดหัวแหนงหก
จะปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องก่อนแล้ววะ
อารมณ์ย่านไหม
ไม่เลี้ยงน้องไม่ดีปลูกแต่แต่ผู้เรียนปลูก มันเห็นมันปลูกจะเอา ไม่ใช่ไปเอาไปปลูก เราอันนี้เอาไปปลูก ไม่ไม่อันนี้ ยังได้สองตัว
อนนท์ย่านเสียงค่ะ
นี่เราก็เคยเห็น
เบิ่งเด้อแม่
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ก็แม่สาวหล้าใหญ่
อันนี้ก็แม่สาวหล้าใหญ่เนาะสบายดีแม่
เจ้าสบายด
โอ้
ี
ย เป็นอะไรอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
ดีมีแห้งอยู่กับปันไดแล้วเถ่า
กับบ่สบายปานใดขาดวิตามิน
ขาดวิตามิน วิตามินหยังล่ะบัดนี้
ถึงงอ
วิตามินงอ
วิตามินงอ <laughs> ข่อยก็ขาดคือกันนี่วิตามินงอนะ
เจ้าขาดยังมีคนหาให้
ว่า
ผู้เฒ่าขาดนี่ที่บ่มีคนหาให้
แม่เฒ่ากับลูกหลานนี่แหละเนาะแม่เฒ่า
ร้านไปแล้วเขา
ลูกหลานก็บ่มีกับแม่เฒ่าก็บ่ได้กิน
ไม่เฒ่าลูกหลานกันนะที่นำไม่เฒ่าเขายังบ่ได้ยัง
จักสิว่าอะไรเนาะผู้ใดก็
โอ้
ไม่เจ้าก็งามงามเนาะเจ้าขายเทื่อหนึ่งจักพัน
เมื่อเช้านี่ก็ได้สามสิบ
เศร้า
อ่าจะขายเทื่อหนึ่งบ่นี่
เมื่อวานนี่ได้ห้าสิบ
เออเอาคุมือบ่
โอ้มือ
คิดว่าเอาบาทเดียวเลยไปขาย
เอาโบลีเขาก็เอาตัวมันยาวตัวสันกับป้าไว้ มันก็ยาว ยาวไว้ไว้
สามมือก็ยาวเลยเนาะนี่แบบว่าตัวมันสั่นอะไรนะ
มืออื่นมืออื่นก็ได้แกงได้แกง
เห็ดคุมือเขาได้เนาะ
มันก็จะเสื่อมมันมีกี่เฮ็ดกิน เฮ็ด
สุราบริแกงกินเองบ่นี่ไม่จะขายบ่
ลูกหลานบ่อยู่นำ
มันแกงแกงได้หน่อยเขาก็ไปดอง อะไร
บอกขายให้เราเลย
เออต่อเขา
ที่ว่าขายอัน
เฮ้ยน้อยๆเขาอยู่ อยู่เขาแห้งที่ขั้นต่อ
เขาสิคั่นปอก
อันนี้น้อยๆนี่ฮะก็เอาในมือนี่ได้
อ
ออืกเช้าดีก็ได้กลับเด็กขึ้นขู่
ม อืม
ยังไงทำ
บอกแล้วกาบมันเนี่ยไปให้งัวบ่
ได้ไง
บอกแล้วกาบมันลาไปงัวเนาะให้งัวกินเพราะว่ายามนี้ก็หญ้าก็อึดแน่เนาะ
ปีนี้ก็บ่ได้เพื่อง
บ่ได้เครื่อง เครื่องนี่ซื้ออันน้ำเขาบ่หรือว่าแนวใด
ซื้อแล้วคำมันบริไปซื้อแต่ หัวปีมันนี่มันบ่มีแล้ว
งัวก็บ่แม่นงัวแม่เฒ่าน้องโตโน่ งัวเพิ่น
งัวไผ
มันจะโน่มันจะตายแล้ว
หึ
มันหิวนม แม่นมมาแห้ง
งัวน่ะ
ฮะ หาเฮาหามันก็บ่คืนเขาบักมาบักนี่
ลูกงัวนะ
อืม
ลูกงัวตายเนาะหิวนม
ยัง
โอ้
ยังบ่
ยังมันหิวนมแต่มัน
ย
มันหยอดบ่
แม่มันแบบแม่มันเฒ่า
แม่มันก็มาเขา
อืม
โอ้
คิดว่าตายเลยยังเนาะ
โห
ง่ายแล้วบ่แม่
มันก็ได้สองเดือนปลาย
หาก็ได้สองเดือนนะพี่น้องงัวน้อย แต่ตัวผู้ตัวแม่นะ
แม่
แต่ตัวแม่โอ้ เลี้ยงง่ายจะนอนมันก็ได้ลูกอีกแล้วนะ
แต่ก็ตกมันก็แห้งแล้วแม่
เจ้าเลี้ยงนี้ได้เถื่อจะโตงัว
มันตามแม่มันปีหนึ่งสองโต
แต่แม่มันหลายแม่กันมันได้หลายตัว
โอ้ เพราะลางคนก็ได้สองโตบ่ปีนึง
บ่ได้บ่มีหรอก
หลายคนดอก
น้อยนักได้สิได้
เฮ็ดอีวันละปีน่ะ
แม่น
วัน
มันออกเทื่อหนึ่งได้สองโต
เป็น
แม่สาวหลาใหญ่ก็บ่ได้ทุกข์เฮ็ดไม้เฮ็ดทานทุกข์นำลูกนำหลาน
ถูกเรื่องงัวบ่งัวกะแตกโต
อืม
สิบปลาย
งัวงัวกลางบ่แม่นงัวลาวดอกงัวเขา
เลี้ยงให้คนอื่นเลยปันกันบ่
แม่น
อืมเลี้ยงให้คนอื่นเลยปันกันเนาะงัวกะ เอามาให้เลี้ยง พอดีทางแม่เพิ่น
อยากไปส่งผู้เฒ่าแล้วไม่เฒ่าเหรอ
เออ ผู้เฒ่าบ่เห็นยังเลยให้เลี้ยงงัว
อยาก
<laughs> ยามนี้ก็ปล่อยแล้วเนาะแม่เนาะ
บ่ไปได้ได้ ว่าเขาก็บายเงินเจ้าแหละมันออก
ผูก
ปล่อยเขาก็สิ
ทางโอ้
แม่นบ่
ไหม
ย
โอ
ปีนี้ส้องเทื่อเลย
บ่เอาจะไปผูกอยู่ใช่สับไปเลี้ยงอยู่ใช่
ถูกทุ่งแล้วอยู่งาทางลุม
ใช้ถงนาแถวนี้
อยู่หลุมหั่นเด้
ทางลุมบ่ดิมันมี
อืมถงนาบ่อยู่หรอ
โอ้
เอ้าอันนี้ต่อทางนี้เด้
ยก็แห่งก็อยู่
โดย
เฮามาทางทางใหญ่เขาก็เห็นเลยตรงนั้น
เฮา บ่เคยเข้ามาทางนี้เลย
นะสุดนี่ซึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นบ้านคนแล้วก็บ่จื้อแน่
เอ้ย เป็นบ้านเป็นเมือง
แต่กี้เป็นป่าอยู่นะแม่เนาะ
เออ
แถวนี้ ตาดวงแต่ยังน้อยก็มาหายานางขายเนาะ
ก็ไม่เฒ่า
กับแม่เฒ่า
มาก็ไม่เฒ่าบ่
มากับข้าแม่เฒ่าและความถูกข์ความยากแต่กี้หายานางขาย ย่างมา มือหนึ่งได้เถื่อละ หาสิบมาดบางทีนะ
มาละสิสองสิบ
มัดมัดห้าร้อยว่าตะกี้หรือว่าเท่าไหร่
เออสิมันมันฮัลโหลถ้ามัน
ขาย
รู้จ้ะ
ตะกี้แล้ว
มันมีคนขายสิ
เกือบคู่คนและหายานางขายเนาะตะกี้เนาะคนมาซื้อ
โอ้ยบ้านเขาก็หาจะได้
หายานางเก็บผักขายตัวร้ายก็มีแต่ยานางเนาะแถวนี้
อืม เดี๋ยวนี้แม่อีเซน
แล้วยัง
เขาอีเซน
แล้วยังพูดขี้เล็กขายอยู่นี่
แม่อีเซนมันเศร้า แม่มันเศร้าเลยเนี่ยแต่อีเซน
โอ้ย
โอ้แซนก็ยังหาคือเก่า
ยังหาคือเก่าอ่ะ
โอ้ อีเซนบ่หามชีได้เลยแต่แม่มันนั้นบ่ได้หามไปบ่ได้
เอาเราไปพอได้แล้วบ่
ไปได้อยู่เขา
เลย
เราเผาแล้ว
ไปกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มัน
มันบอกว่านะเที่ยงนะ เขาเห็นโอ
มันไปกินข้าวเที่ยงกัน
เที่ยงเป็น้แรง
สองเที่ยง
ป้าสิบสองโมงนี่เลย
อยากเที่ยงจักแรงอยากยังได้เลยกินบ่อยากจะอยู่
ชวนเพิ่นมาแต่นะผู้ใดแต่ เก้าโมงเนาะเอ้ย
อืม
เก้าโมงแล้วพอดีทางเอื้อยใหญ่เพิ่นทมถ่านนี่เนาะมื้อเช้านี่ก็เลยหากันแล้วกันแหละหากันพากันมาเอาหน่อไม้มาแกงเนาะ
ก็โมงสองโมง
บอกป้าแต่งหายานางถ่ายทางนี้ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
ขายน้ำมันป่ะ
ไม่มีแล้วผู้เฒ่าฮะ เพื่อนวัยรุ่นได้
แล้วละใหญ่ก็เดินๆมาหาแม่เทื่อหนึ่งก็บ่มีเงินให้แม่ดอก
เพิ่นก็ไปเยี่ยงกบเยี่ยงเขียด
ได้แต่เขียดมาให้แม่
เอาคืออย่าง
บ่คือดอก บ่ได้แม่น
นอกมัน
น้องมัน อีอีเอื้อยมันไปกรุงเทพ
ถามมาแล้วไปเยี่ยงเขียดนะ
อืม
เขาไปยังนะมึงเห็นอยู่บ่ฮะ
อิหยังโอ๊ย
เร็ว มนกับไปหายัง
เว้าม่วนๆเด้อ
ยกพระจูบ่เห็นเลย
เว้าม่วนๆเด้อ
โอ้ขันจ้องอันนั้นญาตายเป็นเหล่เว้ย กูเห็นยาน
ไปโชว์หน่อยหน่อยจะเอาบัดนี้หมดแล้ว
ทำไมงูอ่ะ
อันนี้งัว ปอกปอก
ก้อยมือเลย ไปเฉลืออะไรนี่ฮะ
จักมันไปลงเดิน
ไปหมดเด็กน้อยก็ไป
ไผจะว่าหยัง
ยังแล้วไม่ย่อก็อยู่นั่นบ่
ไปไปซะ
เบกอีเยอะเถย
อะไรไปปะเด็กน้อยอยู่แต่เขา
โอ้คุกคนลัวอยู่นี่
คนก็ว่าลูกเชื่ออันนั้นเลยซะ
แล้วกระทิมแล้วก็ไปจกปืนจกไผ่ไปได้
ทางแม่เพิ่นก็ว่ากักกัก
ทุกคนนั่นแหละควาย
เพิ่นว่าหยอกว่าหัวกันเนาะ
เขา อยู่กับเขา
สู้เล่นยังอยู่หันบ้ามันไปที่เข้ามันเยอะๆไป
เติบอยู่แล้ว
หยุดอย่าไปเว้านำเขา เขาเปิดคลิป มันสิออก
ปอกน้ำไม้ซอยกันจังแล้วไว้ เป็นได้แกงไว้
ได้จักนาทีเลย
เขาโฆษณา
ห้าสิบ นี่ค่ะ
คือจะไปตลาดเลย
หึ
เมื่อนี่เลยก็เว่เลย
บ่แล้ว
เดี๋ยวสิตลาดใหญ่
บ่ ตลาดใหญ่เขาปิดแล้วฉัน เที่ยงเลยเด้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ที่นี่เนี่ยตลาดไง
พวกบ้านนอกเขาก็มืออะไรบ้านในเขาก็อยู่เดี๋ยวว่า
บ้านชินไหนมันอยู่
แกอยู่ก็สิเนาป้าเนาเลย
มุดเลยนะฮะ
คือใครมันแล้วของเราใครจะขาย
ซ้ำเนาแต่มันสวยแหละ
อยู่นี่ก็ม่วนได้อยู่นี่เนาะ
โอ้ของบ้าน
คือสีเย็นนะผมมัน
เออเย็นสปอร์ตนี่นี่
ต้นมะข้อ
เอาต้นมะกอกออกไปแล้วแล้ว
เป็นหมากอยู่บ่แม่แต่ละปีมะข้อ
มันพิการนี่ก็เป็นมันบ่จับยังเป็นเพียง
แซ่บอยู่บ่
แย่ พวกนั้นชมโอ้
มันมีแต่ต้นสองต้น
สอง
น้ำมันได้ตัดถิ่นเลย
ตะกี้มีแต่เปล่าไหม้นะแถวนี้นะ
เขามันยังนอกเลย ก็ไม่ไหลไปที่ห้อง
ไม่ใช่ลูกมึงไง
อยู่ที่โน่
อยู่บ้านมันนี่แหละ
มันหนึ่งยูซีโน่มันหนึ่งยูรักสิบเอ็ดมันหนึ่งยูรักสิบสอง
เอ้าคนหลายบ้าน
คนหลายบ้านได้สาวหลายใหญ่
อยู่บ้านโคตรใจ
เออ
คนหลายบ้านแต่บ่มีเฮือน
แกงกลมเนาะคือแซ่บบ่คือใส่กระดูกหมู
อืมโอ้ยมีแขว
บุมีเฮือนนอนไม่ใช่บัดนี้นอนในกระปู
นอนในหลังนี่แหละ
อืม
เรียนมาขับนอนในกระปู
ปูนครบหัวบ่
เฮาสิแกงใส่หยังเฮามื้อนี้
เป็นแค่หมอ
หมอ
ใส่หม้อปลา
เอากระดูกใส่น้อยนึงแล้วก็เอาเห็ดใส่
คำตอบ บ่มีหยังบ่ในตู้
เรือนละ นี่อย่างนั้นสิมีอย่าง
กระดูกหมูบ่มี
เอาเห็ดคือเห็ดใส่น้อยนึงแซ่บใส่ลายก็แซ่บ แม่ละหมัก
แล้วก็อับ เขาเอามาอยู่เอียนแม่อามา ส่งข้าวพันเขาดีเอ็นจันไปที่หาพันกูก็บ่เอาเอาไว้กับบ่กิน ให้สิมาเห็ดกิน คันกู้อะไรกับ อันผู้เฒ่าพูดอันนี้เราบ่กิน
แกงหน่อไม้ซื้อใส่ให้เขากิน
เอ้ยมีเวลาแกงหน่อไม้ กูปอกหน่อไม้จะเศร้าคนเดียวนี่นะ เขาอีนะมันคุมให้หาให้ มึงพอกูหยกเดียวนี่บ่กูก็จะเอาแรงหนวดมันนี่ออกซื้อๆได้กูจะไปหาสักที่ได้
เป็นแบบนี้หน่อไม้ก็คุยอีกหมู่มาสื่อขายให้แน่
เอาคุยไปจังมัน
ตัวเพิ่นหาบ่เช้านี่เพิ่นปอกขายเนาะสาวหลายใหญ่กับสาวดวงมาหาใหม่
มึงว่ากูง่ายบ่
อ่ะ
แล้วมื้อแลงแล้วสิ
ช่องเถื่อแล้วบ่อันนี้ค่ะ
แล้วมื้อแลงแล้วสิหาใหม่อีกเนาะ
สองเดือนนี้นั่น
เออจะพอแล้วแล้วจะมันจะหาหนึ่งมันจะช่องเถื่อแล้วคนได้
ยังอยู่ในตัว
เว้ยกูขึ้นกูก็เจ็บกระโต้ย
คน คนได้ต่อเลยเด้แมลงนี่
เมื่อวานนี่เราก็ขายแล้วว่ะเมื่อวานนี่เราได้หาสิบพันแล้ว
เข่าเลย อืม
กับลงมาลง
งานจะ
หาสิบกว่า
บนละห้าสิบพันก็
ไม่หากิน
หาสิบพันกับบ่ฮอดรอดร้อยบาท
เขาคุ้มมันมาปอกให้
ลงไปหาผู้บ่าวอยู่ลุมผู้ละเลี้ยงผู้บ่าวพระจักเงินหาสิบ
เอ้ยยาย
อะไรและลงไปขายหน่อไม้
คือรู้จักไปเลี้ยงกูบ่าวขายทำไม
เลี้ยงหน่อไม้เลี้ยงปลาแต่ละมือมาขายไงคู่มือได้บอกแล้วโลดจะเก็บรถปลาอะไรเนี่ยนี่คือเก่าแล้วสิบอกให้เด้อ
มันเป็นอะไร
ไปจักไปแต่ลุมแต่ละมือนี่ฮะ
กูมือ
งัวก็บ่ได้เบิ่ง
เรา เราไปขายหน่อไม้ตี
นึ่งน้ำนึ่งข้าวนึ่งน้ำเราก็บ่ได้นึ่งชูนุ่งกินไปเท่าไหร่
ว่าเลย อะไรหนึ่ง
นี่จะไปก็ไปได้อยู่ลุมบ่ได้เพิ่นมีผู้บ่าวอยู่ลุมนะ
ขอโทษไป อัน ว่านี่ก็มาจะดองมาจะดองเลยไม่เท้าอย่าลงทุนลงไปหาเขากูกิน
แม่ได้มีความสุขเลยเห็นโลก
เออไม่เท้าเจ้าจะไปใส่มึงไปปวงบ้าคนนี้แหละ เห็นได้ได้มันไม่มีบ่มี เอาขึ้นไปเขาจะกินแกงทำไม ไปสิก่อน
เอาละ ยังสิไปเอาปัวมาเป็นภาระอยู่
แต่แล้วพอเราเลี้ยงเลี้ยงงูน้ำลาว
เอ้
เราไปเลี้ยงงูให้เรา
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็พอแล
ย กระเบ ย้
ว
เราบ่เอาดอกพ่อก็เสียหลายปีเลย
กูก็ จะคิดไปจัง
อ้าวก็สิเป็นอย่างเงี้ยผู้เลี้ยงงูบ่มีเลี้ยงงูช่วยเราเอาโลดเอาแต่เลี้ยงงูได้เฮ็ดอันอื่นแล้วบ่เป็น
ไป เฮ้อ บ่เอาได้เท่านี้จะมาปัวมาเลี้ยงงัวบ่บ่งัวคือใครเอาเงินซื้อ
ขายเอาเงินใส่กระเป๋าอะ
บ่ยอก บ่ยอกแม่ซาละไง
เออ
ยังไงก็เออเอองัวก็ได้สู้งัวก็ได้บัดนี้ก็เฮ็ดได้จ้ะเออ
อยู่กับกูเด้อ กลางคืนก็ไปยังเท้าหาวัว
อืม
วัวตายบ่เห็นได้อยู่กลางเว้นโยเขาเอาเมื่อแล้วมันบ่ครบ
เนี่ยงัวค่ะบอกเขาเอาไปทางอื่น
เอาไปเป็นของตัวเองนี่สาไปทางได้บัดนี้
ของตัวเองกับภาพ้
โอ ยมันจะค่อยขายอยู่กูบ่ขาย
ภาพเสทงพอได้ซื้อ
มันบ้า
สู่ลูกสู่หลานสู่อ้ายกิน
แพงมันอยู่ นอนกาบรับแพงงัวลูกไปดังพื้นดังไฟกู
บ่มีเงินใช้สิหาให้
เนาะแต่ไลฟ์เติบเนาะพ่อแกง
ทำแพงลาน
ปอกเมื่อในขู่นะกับพ่อเนาะ
ใจแล้วพ่อกะลูกเอา
แล้วเอาไว้ให้เจ้าขาย
ลูกหลานกับปาก
ถ้ามากินหลายแค่พ่อละจงให้ผู้บ่เคยกินแน่
เสีย โอ้ยเอาครึ่งเอาน้อยหนึ่งก็ได้นะ ไปสอง
ถ้วยอีก
อืมสอง
ไม่ได้คุณถ้าเราคิดหาเฮ้ผุดผักมาอย่างกับเฮ้
แล้วมากินได้หนึ่งมาไม่กินเขาเขาโมงเลย
เอาโทษครับ หยุดหยุด
อ้าวลูกชายเด็ก
จะปาก
ไม่
ก็จะด้วยล่ะ
ไม่ให้เขา บอกก็เราก็จะ
หมดไหมหมดไหมหมดไหม
โดย ตอนนี้ห้ากระปอกหน่อไม้สิแล้วเลยเนาะ
มาพี่มาพี่ ดัง
อันนี้ก็
นี่อย่าทำลูกอย่าปาก
แหนงมันเนาะอันนี้เนาะ ตูปอกได้ก็เอาเนาะปอกบ่ได้แต่ก็เอาให้งัวเนาะโดย
เฮ้ยไปเงียวใช่ไหม
อ่า นี่ค่ะ
ว่าอยู่ใช้งัวลูก
อ้ายน้องโตโน่
อันนี้ก็อ้ายน้องโตโน่เนาะเป็นลูกของสาวลาใหญ่สบายดีล่ะ
สบายดีแน่ สบายดี
สื่อหยัง
ยัง
ฮะ
ลัง ลัง
สื่อหลังบ่เฮียนปอใดแล
ดูที่เฮา
เพิ่นก็ขี้อายแน่เนาะ
มัน
อยู่นำแม่เฒ่าเนาะน้องเพิ่นก็
กูยังบ่คือ
ตอนได้ว่า
เพิ่นมาแต่หลินเนาะโดย จากคลิปนี้สะดวงกับสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจสาวดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดย
นะ เนี่ยมันรับนี่ นี่มันรับนี่ไง
ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสาวดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยบัดนี้เฮาก็สิปอกหน่อไม้ให้มันแล้วแล้วก็สิเอาเมื่อแกงเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิฮอดบ่ายโมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย จากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสาวหลานยาย
สบายดี
โดย